สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้อากาศร้อนมากเลยอะค่ะ วันนี้พี่จุ๋มกำลังจะออกไปตรวจเชื้อโควิดนะคะ เพราะว่าไปมาจากหลายจังหวัดซะเหลือเกิน แต่พี่จุ๋ม ตอนนี้ก็คือใช้ตัวสเปรย์นาโนของเราเองค่ะ เวลาจะไปไหนมาไหนจะออกเนี่ยค่ะ จะออกเดินทางเนี่ยค่ะ พี่จุ๋มก็จะใช้ตลอด แต่ทีเนี้ยบางครั้ง เราก็อยากจะทดสอบเหมือนกันว่า อ่าสเปรย์นาโนของเราเนี่ยมันช่วยได้ไหม เพราะว่าเราก็ไปพื้นที่เสี่ยงเหมือนกัน ทีนี้ลูกสาวเขาบอกว่า แม่ต้องรับผิดชอบสังคมด้วยนะ ยังไง ถึงแม่จะมีสิ่งที่แม่ ป้องกัน แม่ก็ลองไปตรวจดู ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีจริงๆ แสดงว่าสินค้าเราสุดยอด
ตอนนี้โรงพยาบาลให้ใบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขา บอกเลยว่าโรงพยาบาลปิยเวชเนี่ยค่ะ ไม่มีเชื้อโควิดเลยนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ ตอนนี้ นี่เจ้าตัวนี้นะคะ Silver Nano ค่ะ ช่วยได้เยอะต้องขอบคุณ Silver Nano นะคะ พี่จุ๋มไปไหนมาไหนพี่จุ๋มจะต้องฉีดทั้งตัวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นตัวเคลือบได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ ถ้าเราใช้ตัวเนี้ย ระดับหนึ่งเราสามารถป้องกันตัวเองได้ ต้องรับผิดชอบสังคม ต้องรับผิดชอบตัวเราเอง แล้วก็รับผิดชอบคนใกล้ตัวคนที่เรารัก อย่าลืมนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่งค่ะ ยังไงก็ อย่าลืมนะคะ